เป็นอาหารมีสุขภาพ เนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันน้าแว้ Japan กันค่ะ วันนี้น้าแว้ก็พาลูกๆมาเอ่อที่ ที่ไหนสถานีโอดาวาระ
ใช่
สถานีโอดาวาระเพราะว่าเอ่อที่นี่เขามีแหล่งท่องเที่ยวเปิดใหม่ ก็เดี๋ยวว่าจะไปเดิน survey กันค่ะเพื่อนๆ เปิดวันที่สองแล้วคนก็เยอะอยู่เหมือนกัน ข้างในนี่มีอ่าร้านขายของ ประจำจังหวัดของโอดาวาระ
รู้สึกจะเห็นเยอะมากเลย
เออ มีเยอะแล้วก็มีพวกออนเซ็นอาชิยู แล้วก็อะไรอีกข้างใน
เยอะแยะเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ホテル、
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวเข้าไปดูนะ
ホテルとか、ホテル。
อ้าว ホテルก็มีโรงแรมมีโรงแรมด้วย
Hotel
มีถึงชั้นสิบสี่เลยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ ข้างล่างก็เป็นร้านขายของเยอะเลยนะ แล้วก็ข้างบนด้วยนะเขามีโรงแรมด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาขึ้นชั้นสองข้างข้างบนบ้าง นี่เราเข้ามาด้านในแล้วเดี๋ยวจะทะลุไปข้างนอก เฮ้ย มิสกินี่เราออก เราทะลุไปด้านไหน
ใช่ทีอย่างนี้มันจำได้ นี่เรามาดูร้านไอศครีมนะครับ น่าอร่อยมากเลยเห็นเขาบอกว่าตอนนี้เป็นแคมเปญลดครึ่งราคา
อืม
เขาบอกว่า follow Instagram ของเขาแล้วเขาลดครึ่งราคา นี่ minaka นะเป็นทางเข้าของเขาครับ เป็นทางเข้า
อืม
ตึก minaka ใหญ่มากเลย
อืม
เป็นมีโลโก้ของเขา
ลุยน้ำนะ
ไม่รู้มันมันมันเรียกว่าอะไร
ดังโกะอ่า โนริ อืม
มิตามิตาราชิ
โนริกับโชยุ
เดี๋ยวเขาเป็นเนี่ย อ่ะมันมีสองอันอ่ะ
อืม
แล้วมีชื่อด้วย
อาโซก็เลยว่า
มิตาราชิ
มิตาราชิ
มิโซเบะ
อืม อืมอืม ว้า
頼む
うん、お願いします。
คุณลุงเขาพูดไม่รู้เลยมันอ่านไง
<laughs> でもまあ、あんまりわからないから。細かいないか、見せて。
ไม่มี
うんうん。นี่เมื่อกี้ไปได้โอดังโงะมานี่
นี่ได้โอดังโงะมาแล้ว
นี่ <chuckles> สองอัน
รสโชยุ
แล้วโชยุนี่เขาย่างอย่างไม่ไหม้เลยนะ
โชยุ
เวลาเราเดินผ่านนี่แบบว่ากลิ่นโอดังโงะเตะจมูกเลยต้องกินเลย เป็นไงลองชิมไหม
นะ いただきます
อ่า いただきます
อืมโอ้ยรสโชยุแรงมาก
อืม
อันนี้อร่อย
หอม ไม่น่าคนถึงเรียงแถวซื้อกันเนาะพูดถึงเนาะ
ใช่
อืมเรียงแถวกันเยอะมากเลยเขาเอาดังโงะมาชุบโชยุก่อนแล้วก็ไปย่าง ไปย่างแล้วคราวนี้ก็ พอย่างเสร็จเนี่ยมันออกมาเกรียมๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูออกเกรียม
พูดไปนะ
ๆแล้วก็เขาก็ทาโชยุไปอีกทีหนึ่งอืม
อร่อยอืมนั่นเหลือแค่ลูกเดียว
อืม
นี่
อืมเฮ้ย
โนริ
อืม
磯部。
ใช่มา
เขาเรียกอะไร
คืออิโซเบะอิโซเบะ
อิโซเบะเหรอลองดิ
ลืมชื่อลืมชื่อ
ลองกินเนาะ
เหมือนเอาอันเมื่อกี้มามาห่อด้วยสาหร่าย
ใช่ใช่ใช่
มา
รสชาติเป็นยังไงอ่ะ
ได้เงี้ย
いただきます
อืมเอออันนี้ก็ชอบอันนี้ชอบมากเลย
อืม
อร่อยจริง
แม่ก็ว่าแม่ชอบอันนี้นะเพราะว่า
เราชอบมากกว่า
มันได้กลิ่นหอมของสาหร่ายอ่ะ
หอมมากเลย
อืม
อร่อยอันนี้อร่อย
อันนี้อะไรอ่ะร้านแถวจังหวัดโอดาวาระเขาเป็นสาขาหลายสาขาเนี่ยเขาก็มาขายเนี่ยทำขายค่ะ
อร่อยดูนี่สิอันนี้เป็นเมนูต่อไปที่น่าอร่อยมากเลย
เออ <chuckles> อุตส่าห์อุตส่าห์ไปเรียงแถวมานะเนี่ยคนยาว
ตอนแรกก็นึกว่าหายไปไหนไปซะนานเลย
そうだな。
<chuckles>
อ่ะ
ก็มันน่ากินปลานี้นะเขาบอกว่ากินได้ทั้งหัวหมดเลยไม่มีก้างไม่ใช่ไม่มีก้างมีแต่ว่า
ดูนี่ กินได้หมด
กินได้เพราะว่าเขาทอดแบบกรอบ
ดูนี่อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวต้องลองกินก่อนเนาะนี่อันใหญ่มาก
ๆอันนี้เป็นลูกชิ้นปลา
แล้วนี่อันนี้อันนี้น่าจะรู้อยู่อันนี้อันนี้น่ารักมาก
อันนี้เออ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 อันนี้น่ารักอ่ะ
นี่
<chuckles>
อันนี้คือดังโงรสชิราสึมันคือ
ชิราสึใช่เป็นเป็นลูกชิ้นปลารูปดังโงะ
มา เรามาลองกินกันนะ
รูปชิราสึอืม
อืมนึกรู้อะ นี่ เป็นมันฝรั่งข้างในดู อืม เฮ้ยอร่อยมากเลยลองกินลองกินลองกิน
อืม
อร่อยอันนี้อร่อย
<chuckles>
อร่อย <chuckles>
อืม
อืม
เข้าใจเลยทำไมของบางอย่างมันถึงแพงเนาะแต่มันก็แพงไม่มากนี่สามร้อยเยน
ประมาณ
สองร้อย
เก้าสิบบาท
เหรอ
ดูนี่สินี่คือนี่คือ
อันนี้ของของโคเกีย
มันปลาเอ๊ะ
มัน
มัน
แล้วก็เขาเอา
ชุบชิราสึ
เออนี่ชิราสึเยอะแยะเลยนี่
ใช่มันคือมันชุบชิราสึนี่นี่ถ้า
ชิราสึปะ
ถ้าดูมองดีๆมันจะมีปลาตัวเล็กๆนี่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 ดูดูอันนี้คือปลาชิราสึแต่ว่าจะตัวเล็ก
เออใช่ <chuckles> ญี่ปุ่นเขาทำอะไรแบบเป็นอาหาร
ๆเนี่ยเนี่ยอร่อยมากเลยนะ <chuckles>
เป็นอาหารมีสุขภาพ
กินเลย
ของ เออกินเลยของน้าแว้ก็เป็นนี่ลูกชิ้นปลาแต่ว่าใส่ชีส เนี่ยอย่างใหญ่เลยนี่
ใหญ่อ่ะงั้นเดี๋ยวกินนะกินคำเดียวเดี๋ยวมัน
อืม
เฮ้ยดู
อืม อืม อืมเผือกหรือมันเนี่ยอะไรสักอย่างอันนี้เป็นชีส
เหมือนเผือกมากกว่านะ
เผือกเนาะ
อืม
อืม
อร่อยมาก
ที่นี่นะ ตั้งอยู่ตรง ข้างๆ สถานีโอดาวาระ ติดกันเลยเชื่อมติดกันเลยคือเราเดินมาจาก สถานีโอดาวาระแล้วก็จะมีทางเดินเชื่อมกันเป็นสถานที่ใหม่ชื่อ minaka นี่ข้างหลังเนี่ยก็จะมีเขียนชื่อ minaka มิมิมิใส่ อันนี้ก็ร้านมินาโต้ร้านเป็นร้านพวกขายข้าวหน้าปลาดิบ นี่นะคะมีหลายสาขาเลยแล้วก็มาเปิดที่นี่ด้วย อันนี้เป็น อันนี้เป็นร้านอินาริซูชิชื่อดังนะ เรียงแถวรอกันยาวเลยค่ะ ร้านขายปลานะเพื่อนๆ ขายปลากินไดๆขายปลาหลายๆอย่างเนี่ยเมนเมนูเขาเนี่ย ข้างหลังเป็นร้าน
ร้านที่เราไปซื้ออันนั้นอะโอดังโกะ
โอดังโกะ <chuckles> โอดังโกยะซัง
ที่มีสองรสคือรสโชยุกับรส สาหร่ายโชยุ
สาหร่าย แต่คนเรียงแถวเรียงกันเยอะเลย
ใช่เยอะกว่าเมื่อกี้ด้วยรู้สึกนะ
เออ ดีนะเพราะว่าเมื่อกี้เรา เราเรามาเร็วหน่อยตอนนี้เที่ยงแล้วคนเขากินข้าวเที่ยงกันไง อันนี้ก็เป็นร้านกิโมโน
นี่ทุกคนอาจจะรู้จักนี่นี่
นี่
เห็นชุดไม่เห็นชุดลองดูชุดชุด
เป็นกิโมโนนี่
นี่เป็นชุดของใครรู้ว่าอาจจะรู้ว่าคือ
ข้างหลัง
ใน Demon Slayer พระเอกที่ชื่อซันจิโร่จะเป็นคนใส่ชุดนี้
อืม อืม เหรอ
ใช่
อันนี้ก็กำลังดังไม่ใช่เหรอนี่
ใช่ Demon Slayer ที่ไทยดังมากที่ญี่ปุ่นก็ดังดังทั่วโลก
อืม เหรอ อืมอืม
แต่ไม่เคยดูเลย <chuckles>
แต่ก็น่าดูนะหมอม้าไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแถวนี้ก็เป็นร้านพวกอ่าขายปลา
น่าดู
ที่โอดาวาระเนี่ยเขามีทะเลไงปลาก็จะเยอะ วันนี้เราก็มาตึก minaka นะ ก็เดินดู ก็ยังไม่ทั่ว เพราะว่าคนเยอะเบียดคนยิ่งคนแน่นๆนี่เราก็ยิ่งกลัวก็เลยต้องรีบลงกันมาก่อน
คน ใช่
ว่าจะเข้าด้านในข้างใน เขามีตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นสิบกว่าสิบสี่ใช่ไหม
สี่ สิบสี่ ใช่
สิบสี่ก็มีอองเซ็งด้วยนะ แล้วก็อาชิยูอาชิยูก็คือว่าเราเอาเท้าอ่ะอ่าไปแช่ในอองเซ็งอ่ะมีด้วย แต่น้าแวไม่กล้าขึ้น เพราะว่าคนเรียงแถวกันเยอะแล้วในในอ่าในลิฟต์อ่ะคนก็เยอะเนาะ
ใช่เยอะครับ
ก็เลยออกมาก่อน วันนี้น้าแวก็เลยเอ่อได้คลิปมาแค่นี้นะคะเพื่อนๆนะยังไงวันนี้น้าแวขอบคุณมากๆเลยโคกิขอบคุณเพื่อนๆ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
ที่ชมคลิปน้าแวนะคะ วันนี้น้าแวกับลูกขอลาไปก่อนนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<chuckles>